คือในช่วงสองปีแรกอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเหลิงอะฟ้าว่าใช้คำนี้นะเหมือนเหลิงอะว่าแบบเราแบบดีแล้วทำได้เก่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ดีๆวันนึงมันก็โควิดเกิดขึ้น แล้วชาวต่างชาติลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราก็หายไปหมดเลย เหลือแต่ลูกค้าไทยและอีโก้ของเราที่เรามั่นใจว่าเราทำดีแล้ว แล้วเราจะขายกับลูกค้าคนไทยได้ เพราะว่าคนไทยฟ้ารู้สึกว่าเขายังมีความเชื่อที่ว่าน้ำหอมของคนไทยอาจจะไม่ใช่เป็นอะไรที่คนไทยถนัดค่ะ
ยอดจากร้อยกว่าล้านเหลือ
มันมีมันมีเดือนที่เป็นศูนย์นะคะ เดือนหนึ่งหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย แล้วมันแบบท้อใจสุดๆเลย
จาก ถ้าปีละร้อยล้านก็เดือนละสิบล้านนะ
ใช่ค่ะ
เหลือเดือนละหมื่น
เราลองขายอะไรที่มันไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความหอมเยอะดีไหม พูดถึงเรื่อง functional benefit ว่าโอเคมันใช้บำรุงหรือช่วยอะไรเราส่วนอื่น ก็เลยคิดว่าหรือว่าเราลองทำ body oil ดูดีไหม เพราะว่าน้ำหอมของเราอ่ะมันก็เป็น oil base body oil เนี้ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกัน เนี่ย อันนี้มันเป็น body oil ที่เราใช้บำรุงผิวนะ คือบำรุงไปแล้วทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ oil ของเราเนี่ยไม่ได้หนักมาก คือเป็น oil เบาๆที่เหมาะกับอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย ทำให้ผิวดู glow สวยด้วย
นี่คือผู้สร้างปรากฏการณ์ต่อคือ ออยล์ตกผู้
ค่ะ อันนั้นก็คือเป็นคำที่ ที่ที่ชาวออนไลน์ให้เรา